สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกและ FC ทางช่องรันพนมไพรทุกคนทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมรันพนมไพรก็จะมาให้แนวทาง 16 กรกฎาคม 68 นะครับ ชุดเต็มนะครับ ชุดเต็มของอาจารย์รันพนมไพรนะครับ รอบที่แล้วก็ ชุดจับคู่ไม่ได้นะครับ ชุดจับคู่ไม่ได้ แต่เลขวิ่งเราให้วิ่ง 1 ล่างก็ ตัวเลขท้าย 2 ตัวออก 91 ก็เลขวิ่งก็ยังแม่นเหมือนเดิมนะครับ ไปดูได้นะครับคลิปของอาจารย์รันพนมไพรนะครับ เลขวิ่ง VIP นะครับ ก็เป็นคลิปแรกที่ผมลงให้ก่อนแล้วนะครับ ชุดเลขวิ่ง VIP แล้วก็ ตัวเลขผมจะไม่ได้รอช้านะครับ ของแท้ไม่ต้องรอนะครับ คำนวณเสร็จปุ๊บลงให้เพื่อนสมาชิก FC ทางช่องเลยนะครับ ตามสูตรของเรานะครับ รอบนี้ก็ขอให้ตัวที่ผมคำนวณออกมาได้ ขอให้เข้าชุดตัวเน้นตรงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุด 2 ตัวเลขท้ายรางวัลที่ 1 แล้วก็ 2 ตัวเลขท้าย2ตัวล่างนะครับ แล้วก็ตัวเลขวิ่งขอให้เข้าทั้งบนทั้งล่างเหมือนที่เช่นเคยมาอีกนะครับ สำหรับทุกอย่างก็เป็นแค่แนวทางตัวเลขเท่านั้นครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ เวลาผมลงคลิปผมจะบอกนะครับว่าทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะครับ ผมจะไม่มีการการันตีฟันธงออกแน่นอนอะไรพวกนี้ไม่มีใครรู้ได้ว่าตัวเลขออกตัวไหนนะครับ ถ้าเราไปฟันธงบอกว่าออกแน่นอน อย่างนั้นถ้าไม่ออกมามันก็เสียชื่อเรานะครับก็ทุกอย่างก็เป็นแค่แนวทางชอบตัวไหนก็หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะทุกอย่างเราให้แนวทางเพื่อนำไปซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ซื้อลอตเตอรี่ไว้ลุ้นรางวัลกันนะครับ ถ้าโชคดีก็อาจจะถูกทั้งเลขท้าย2ตัวเลขท้าย3ตัว ถูกรางวัลที่5ที่4ที่3โชคดีมากๆก็ถูกรางวัลที่1เลยนะครับก็ขอให้เพื่อนสมาชิกและ FC ทางช่องรันพนมไพร โชคดีกันทุกคนทุกท่านนะครับ ส่วนเมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนก็แสดงความยินดีกับเพื่อนสมาชิกนะครับ สายด่วนฝั่งโขงก็เข้า3ตัวตรงอีกแล้วนะครับ เข้า3ตัวอีกแล้ว ก็แสดงความยินดีกับเพื่อนสมาชิกและ FC ทางช่องอีกนะครับ ก็โชคดีกันไปหลายคนหลายท่านนะครับ ตัวเลขให้น้อยนะครับ รับสายด่วนฝั่งโขงให้แค่2คู่นะครับ ก็โชคดีไปก็เข้าตรงๆนะครับ เมื่อคืนก็โชคดีกันไป06ตรงๆนะครับ มาดูกันนะครับเนี่ยครับ สายด่วนฝั่งโขงนะครับ เมื่อคืนครับ22กรกฎาคม68ไปดู คลิปย้อนหลังได้นะครับ นี่นะครับ ตัวเลข3ตัวก็ออก206นะครับ206นะครับ ผมก็จะ จับคู่มาเหลือแค่06แล้วก็12 1206แค่นั้นเองครับ ก็มีแค่นี้ฮะ1206 0612นะครับ ตัวเลขแค่2คู่เองนะครับ ส่วนชุด ก็เข้า206นะครับ ก็แม่นมากนะครับ ส่วนงวดก่อนๆก็เข้า228นะครับ เข้า3ตัวตรงรอบก่อนนะครับ แล้วรอบอีกก่อนๆนี่ก็เข้า48ตรงๆอีกนะครับ ใครได้ดูคลิปก็จะเห็นนะครับ เลขให้แค่2คู่เข้านี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ ถือว่าแม่นมากนะครับ ส่วนวันนี้ก็ ให้ชุดเต็มของ อาจารย์รันพนมไพร 16 กรกฎาคม 68 นะครับ ให้เด่น 2 กับ 1 นะครับ หรือวิ่ง 2 วิ่ง 1 นะครับ รอบที่แล้วก็ วิ่ง 1 ล่างก็เข้า 91 ตรงๆนะครับ ส่วนชุดจับคู่ผมก็เสียดายผมจับเป็น 81 นะครับ ก็เสียดายอยู่นะครับ รอบนี้ก็ขอให้เข้าตัวเน้นนะครับ มาดูกันนะครับว่าชุดเต็มของอาจารย์รันพนมไพร 16 กรกฎาคม 68 เป็นตัวไหนนะครับ นี่นะครับ ชุดเต็มมี 25 28 29 แล้วก็ 14 15 18 นะครับ เน้นอยู่ที่ 28 แล้วก็ 14 นะครับ เดี๋ยวเพื่อนสมาชิกแคปหน้าจอไว้นะครับ แคปหน้าจอไว้เลย ส่วนสายด่วนฝั่งโขงก็แม่นมากนะครับ เดี๋ยววันศุกร์นี้ถ้ามีเวลาว่างหรืออะไร เดี๋ยวผมลงคลิปให้อีกนะครับ ให้เป็นแนวทางเพื่อนสมาชิกและ FC ทางช่องนะครับ สายด่วนฝั่งโขง ก็โชคดีกันไป หลายท่านนะครับ ใครได้ดูคลิปเมื่อคืนก็จะเห็นนะครับ ส่วนชุด 16 กรกฎาคมก็แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ แคปหน้าจอไว้เลย 16 กรกฎาคม 68 ส่วนสายด่วนฝั่งโขง เดี๋ยวผมลงให้นะครับวันศุกร์ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องนะครับ ขอให้เพื่อนสมาชิกและ FC ทางช่อง โชคดีร่ำรวยกันทุกคนนะครับ ทุกอย่างต้องมีความศรัทธานะครับ ศรัทธา เดี๋ยวก็จะเกิดผลนะครับ ทุกอย่างก็ศรัทธาของผมยิ่งให้ยิ่งได้นะครับ ผมยิ่งลงให้ก็ยิ่งแม่นนะครับ ยิ่งลงให้ยิ่งแม่น ตัวเลขอย่างเงี้ยไม่ต้องเห็นไหมครับบอก06ตรงๆออก206ในชุดนี้ครับ3ตัว206ตรงๆแล้วก็ ตัวนี้ถ้า1เป็น2ก็เข้าชุด4ตัวเลยครับ เนี่ยเสียดายนะครับ ถ้าตัวนี้เป็น22ก็เข้าชุด4ตัว เดี๋ยวจะให้ดูชุด3ตัวรอบก่อนนะครับเนี่ยครับ วันที่25มิถุนายน68นะครับ ผมก็ได้228นะครับ28ตรงๆแล้วก็3ตัว228รอบนั้นออก3228ก็เกือบถูก4ตัวนะครับ วันที่25นะครับ ส่วนวันที่18นะครับ18ผมให้4831ก็ออก48ครับ ก็เข้าแค่2ตัว48ตรงๆนะครับ ก็ถือว่า เลข2คู่ให้เข้านี่ก็ไม่ธรรมดานะครับ2คู่ให้เข้านี่ไม่ธรรมดา แม่นของแท้ แล้วก็ไม่ต้องรอนะครับคำนวณเสร็จปุ๊บลงให้เพื่อนสมาชิกและ FC นะครับ ส่วนใครที่รอเลขวิ่งสนามบินน้ำหรือรอเลข วิ่งเงินล้านหรือ FC นนทบุรีหรือพี่จันนะครับ เดี๋ยวถ้ามาผมก็จะลงให้เพื่อนสมาชิกและ FC ทางช่องนะครับ แต่ถ้าใคร หรือว่า FC ไม่อยากได้มาลงก็เดี๋ยวก็ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวก็ ส่วนสูตรกำลังวันนะครับ เดี๋ยวผมก็ลงให้นะครับสูตรกำลังวัน วันที่16กรกฎาคม68สูตรกำลังวันมีตัวไหนบ้างเดี๋ยวผมก็ลงให้นะครับ ส่วนชุดอันนี้เป็นชุดของผมเองนะครับ ชุดคำนวณของผมเองนะครับ ส่วนชุด3ตัวผมเดี๋ยวผมมาลงให้นะครับ ส่วนใครที่รอแนวทางสายด่วนฝั่งโขงวันศุกร์นะครับ เดี๋ยวผมก็จะลงให้เพื่อนสมาชิก FC ทางช่องนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องนะครับขอบคุณทุกท่าน ขอให้เพื่อนสมาชิก FC ทางช่อง โชคดีร่ำรวยกันทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้ผมรันพนมไพรก็ ฝากชุดเต็มของอาจารย์รันพนมไพรไว้แค่นี้นะครับ ก็ยินดีกับเพื่อนสมาชิกนะครับเมื่อคืน 06 ตรงๆ แล้วก็บางท่านก็ได้ ชุด 3 ตัว 206 ก็แสดงความยินดีกับเพื่อนสมาชิก FC ทางช่องนะครับ สำหรับวันนี้ผมรันพนมไพรก็ฝากไว้แค่นี้ครับขอทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ